มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับนี่ฮะวัยรุ่นเลือดร้อนยกพวกตะลุมบอนคู่อริ
ค่ะ
หน้าเวทีหมอลำแหม หมอลำเขากำลังแสดงสนุกสนานนะฮะส่งท้ายออกพรรษาแต่ว่ากลายเป็นเหมือนสงครามอะคุณ
ค่ะ
มันตีกันใหญ่ตีกันเยอะมากนะครับไปดูฮะ
ลูกๆศิลปินลงจากเวทีทั้งหมดเลยครับ
โอ้โหคุณเห็นไหมยังกับหนังสงครามอ่ะ
โอ๊ย นี่เขาใส่เอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ นะฮะ
ค่ะ
นี่ครับเขากำลังดูหมอลำกันอย่างสนุกสนานแต่วัยรุ่นเลือดร้อนก็ตีกันไม่เกรงใจตำรวจเห็นตำรวจอยู่ตรงกลางไหม
ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองของวันอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมฮะที่เวทีหมอลำในวัดร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะแม่หมอลำก็แสดงม่วนซื่นอยู่นะจู่ๆวัยรุ่นเป็นสามสิบคนเลยยกพวกมาปะทะกับกลุ่มคู่อริที่หน้าเวทีนะครับโอ้โหอาวุธเขามีอะไรบ้างคุณก้อนหินประทัดยักษ์ขวดอะไรที่คว้าได้คว้าปากันหมดเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ห้ามปรามครบคนเจ็บเจ็ดคนนะครับหนึ่งในนั้นสลบคุณสลบมีแผลแตกที่ศีรษะนะฮะต้องปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลร่องคำนะครับจับผู้ก่อเหตุได้ตั้งหนึ่งคน
ค่ะ อ้าว
โอ้โฮ
แล้วที่มากัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
คือจับผู้ก่อเหตุในเบื้องต้นได้หนึ่งคน
อ๋อเมื่อกี้ เมื่อกี้เพียบเลย เออ
เออแต่จริงๆคนก่อเหตุเยอะมากนะฮะก็ส่งสภ.ร่องคำดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลต่อแล้วครับนี่คนที่จับได้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นจากตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดคุณแล้วก็ข้ามมาเที่ยวงานที่กาฬสินธุ์แห่งนี้มาเจอคู่อริเก่าซึ่งเป็นเจ้าถิ่นนะครับก็เริ่มมีปากเสียงเริ่มชกต่อยขว้างปาสิ่งของปาหินปาประทัดยักษ์ใส่กันจนเวทีการแสดงต้องยุติลงนะครับเรื่องก็ไม่จบเท่านั้นคุณล่าสุดผู้สื่อข่าวไปได้กล้องวงจรปิดภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าหลังจากที่วัยรุ่นสองกลุ่มปะทะกันไปรอบหนึ่งแล้วตำรวจห้ามปรามกันอยู่ในงานแล้วนะฮะฝ่ายวัยรุ่นจากร้อยเอ็ดที่ข้ามมากาฬสินธุ์ยังไม่หนำใจฮะขี่มอเตอร์ไซค์นับสิบคันไล่ตามมาถึงบ้านของคู่อริเจ้าถิ่นซึ่งอยู่ห่างจากเวทีหมอลำประมาณหนึ่งกิโลเมตรนี่คุณบุกมาแล้วแว่นแว่นแว่นมาแล้วฮะแต่ไม่เจอตัวคู่อริเจ้าถิ่นนะอารมณ์ค้างไประบายความแค้นยังไงรู้ไหมฮะขว้างปาก้อนหินทุบทำลายทรัพย์สินของบ้านคู่อริพังเสียหายนี่จังหวะนี้นะฮะลงจากรถมาทำลายบ้านซะหน่อยนะฮะ คุณผู้ชมฮะฝ่ายเจ้าของบ้านก็ตกใจเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่าตอนเกิดเรื่องกลางดึกเนี่ยโอ้ทุกคนเนี่ยไม่กล้าออกไปหรอกหลบกันอยู่ในบ้านได้ยินเสียงวัยรุ่นโหกเวกโวยวายตะโกนท้าทายอยู่นอกบ้านไม่มีใครกล้าออกไปดูสักพักเนี่ยพวกนั้นมาทำลายทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไปรุ่งเช้าเนี่ยคนในบ้านถึงกล้าออกมาดูคุณเนี่ยอย่างที่เห็นแล้วพังเสียหายหมดนะครับ
แม่ก็นอนนับอยู่เฮียนเนาะนอนดีๆอยู่เฮียนบัดนี้เด็กน้อยมันมามันก็เสียงจ้าจิ้วจ้าจิ้วมาเผาเฮียนมันเผาเฮียนมันเพราะว่าบัดนี้มันก็ดึกคอนทวงสร้างสวงสร้างดึกคอนดึกหยังขึ้นมาใส่เทิงเฮียนแตกกระจกแตกอิฐ หลังคาเฮียนก็แตกทุบรถสามคันมุน กกกล้วยกกหยังก็ฟันมุนเบิด มันก็ห้อง มาเอามันนะมันเอามัน มันอยู่ใส่มันอยู่ใส่กดเป็ดมันอยู่ใส่แม่นว่าประกันแม่นว่ามันอยู่ใส่มีแต่ตารางจะยิงมันเลยยิงมันเลย
เนี่ยฮะคุณยายบอกโอ้วันงานนะไม่ได้ไปร่วมงานหมอลำไม่ได้ไปปะทะกับเขาเลยอยู่ในบ้านดีๆนะก็ถูกเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเย้ยวเย้ยวมาแบบนี้นะครับเบื้องต้นตำรวจสภ.ร่องคำจะเร่งตามตัวกลุ่มวัยรุ่นนะฮะที่บุกมาหาเรื่องแล้วก็ทำลายทรัพย์สินตรงนี้ด้วยซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นจากอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนวัยรุ่นจากกาฬสินธุ์ถึงแม้จะเป็นเจ้าถิ่นถ้าทำผิดก็โดนดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ